เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อเลี้ยงเด็กผู้ชายให้เป็นผู้ชาย เธอมาที่นี่เพื่อ ได้ผู้ชายที่เป็นผู้ชาย ถ้าเขายังทำให้คุณประสาทแดก นั่นคือผู้ชายที่เป็นเด็กผู้ชาย คือปล่อยให้เขาไปโตก่อน หมายความว่าอะไร เธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้คนอื่นโตขึ้น หรือเลี้ยงผู้ชายให้โตขึ้น ไม่เข้าใจนะ ผู้หญิงบางคนที่มีความสัมพันธ์ แล้วเรารู้สึกว่า เราอยากให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เราอยากให้เขาเป็นผู้ชายแมนๆ ปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เราอยากยืนให้เขาเพื่อฮิวใจเขา แต่ทุกครั้งที่เราฮิวใจเขา เราเจ็บปวด ไม่เข้าใจ แต่คุณจะทำลาย ชีวิตของคุณ การที่เลี้ยงผู้ชายคนหนึ่งให้โตขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่าย ใช่ไหมเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมา เหมือนกัน แล้วเท่าทารกอ่ะ ผู้ชายที่โตแล้วแต่เหมือนเด็กผู้ชายอ่ะเท่าทารกแล้วกัน แม่งสอนยาก เข้าใจป่ะ เท่าทารกมันสอนยากลูก มันต้องไปเจ็บตัวเอง วิถีลูกผู้ชายอ่ะ บอกไม่ได้สอนไม่ได้ วิถีลูกผู้ชายต้องเจ็บตัวเท่านั้น ถึงจะจำ เข้าใจป่ะ พูดก็แล้ว โอ้หนูบ่น จนปากจะเท่าหูและปากถึงยาวถึงหูและ ดิฉันไม่สนใจผู้ชายที่ไม่โตนะคะ ดิฉันไม่สนใจเท่าทารกนะคะ เธอไป grow up ก่อน เธอไปโตก่อนนะ แล้วเจอกันนะ ให้เธอไปมีประสบการณ์ชีวิตก่อนนะ ให้เธอไปแบบ แกร่งก่อนนะ แล้วเจอกันนะเบบี